ผู้ใดชนะบอกเฮ้อผู้ใด
ผู้ใดชนะได้กินเอาง่ายๆ
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามปาดปาดกินน้ำเนี่ยเพื่อน
หนึ่งสอง
เพื่อนกินน้ำเนี่ย
สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วด้วยจ้าในช่องกินกับแพทวันนี้ได้ตำซั่วเผ็ดๆแซ่บๆคือเก่าจ้าแล้วก็ผักเนาะพี่น้องคะ
ผักข้าวหลายหลายพี่น้องคะ
อะไรได้อะไรอีกยายนวล
แล้วก็ได้
หูหม
หูหมูจ้ะพี่น้องค่ะหูหมู
ู หูหมูพะโล้นะคะ
ใช่ค่ะอ่อนๆอย่างนี้เลย
หั่นเรียบร้อย
เอาเอาลงเลยเนาะน้องแพทเนาะ
อืม
อย่างนี้เลยค่ะ
พ่อพ่อพ่อมั่นเอาไว้ค่ะเขาเนี่ยอันกรอบๆห้าวกิน
เ
<laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เห็นตำฮุงมาละ
แซ่บๆน้ำกันแคบหมูเหมือนเดิม
แคบหมู พอดีคำจ้ะพี่น้องค่ะแคบหมูพอดีคำขออนุญาตเด้อจ้ะมาจ้ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆน้องแพทแม่นวลคือเก่าผักเฮากับมีกระเจี๊ยบลวกผักกันจองแล้วก็หน่อไม้สดจ้ะมีสุผักส่วนสุแนวพี่น้อง
มาเรา ลุย เยอะแยะมากมาย
อืม
หูหมูจ้า
อืมจังสี่เลยพี่น้องเมนูกับแกล้มอันนี้คือเมนูกับแกล้มเลยค่ะหูหมูกรุบกรุบอืม
กรอบกรอบกรุบกรุบ
อืม
หึ
นี่ตรงนี้เนื้อแก่ด้วยน้องแพท
เนื้อแก่มีอยู่บ่เนื้อแก่
ข่อยมีอยู่แต่ว่ามีแก้วเดียว
นี่แก่เดี๋ยวกินน้ำยาอะไรดอก
บ่
เอา
เอากินผู้เดียวไปเลยผู้ใดโชคดีมันกับมันไปมา
โอ้ยแม่
กินกระปุก
จะเอาแบบนั้นบ่
เออ
เดี๋ยวข่อยกินข้าวเนื้อหัน
ผู้ใดมันกับมันไปเลย
อืม
ผู้ผู้ใดบ่ได้กินถือว่าเสียใจเนาะพี่น้องค่ะเอามาถอดก็หิว
หิวยัง
หิวอันนี้ล่ะนั่งมาเก็บเออผู้ใดเอาเนี่ยผู้ใดชนะบอกเฮ้อผู้ใด
หนึ่ง ผู้ใดชนะได้กินเอาง่ายๆ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง แต่ว่าอยากกิน
ไอ้ก็บ่หมาน
เอามาเอามาเร็ว
โอ้ข่อยคือเสียดายแต่แพท
ปาดแม่เจ้าคือเห็ดหลายแท้
ข่อยก็เสียดายอยู่ปาดปาดกินน้ำเนี่ยเพื่อนเพื่อนกินน้ำเนี่ย
ฮะ
เอาบอกอีหลีดินี่มามาเพื่อนมาเออ
กินอยู่บ่ อืม เอาเรียกโตนเนาะพี่น้องคะ
โอ้ยเนาะ
ขันบ่ให้กินน้ำมันกะสิบาป
โอ้ยพี่น้องขาขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ
หวานจ่วยโอ้
เออแซ่บบ่นี่
แซ่บบ่ดิมาพี่น้องค่ะ
เออ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้องกัน
ขันบ่ให้กินน้ำมันกะสิบาปเนาะจ้ะ
บาปเด้อจ้ะเป็นเพื่อนกันเนาะเพื่อนกันไม่ทิ้งกันเด้น้องแพท อืม อืม
หน่อไม้ก็มี
กรุบกรุบ เจ้ามาจะใส่นี่พี่น้องถามได้หลายขออ่านคอมเมนต์อยู่
บ่ทันได้ติดตะกร้าแล้วบ่ทันได้บอกพี่น้องค่ะ
อืม เจ้าจังสิบอกพี่น้อง
เดี๋ยวติดตะกร้าให้มื้อนี้ล่ะ
จังสิบอกพี่น้องมื้อนี้แต่
จ้ะ
อืม ทำไมแซ่บจักหวาน มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ มาแซ่บๆน้ำน้องแพทน้ำเมนวลคือเก่าจ้ะโอ้จวดเลยน้องแพทเลย จวดท้อง วับวับ อืม
ยังว่าเป็นกระเพาะอยู่
อืม
กระเพาะกระเพาะมันได้ตำบักหุ่งแต่ว่า อันน้ำแกงฮ้วยออกฮ้อนท้องบับ
<laughs> เลือกปฏิบัติตัวนี้ ของหมักเนาะจ้ะ อืมจัก
มี ดำสีสันบ่ บ่สดใสแต่ว่าเผ็ดเด้อพี่น้องค่ะ
เผ็ดเด้อ ระวังนะเผ็ด
บักพริกรอบนี้มัน มันเผ็ด
เผ็ดปี๊ด
มันเป็นบักพริกง่ายกว่าปกติไหม
อืม กรอบกรอบพี่น้องค่ะกรุบกรุบกระดูกอ่อน อืม อืม
ต้มใส่อันผงพะโล้พี่น้องค่ะ หอมหอม
เมนูนี่แซ่บๆจ้ะพี่น้องค่ะ ลองตำเบิ่งเด้อจ้ะ เป็นกับแกล้มก็ดี ลวกผักกันจอก คำใหญ่ๆจ้ะพี่น้องค่ะมาเด้อจ้ะ
ฝากติดตามช่องน้องแพทด้วยนะคะน้องพลอยกินกับพลอยด้วยพี่น้องค่ะฝากติดตามน้องนำเลยเด้อค่ะบางเทื่อก็บ่ได้แปะลิงก์เพราะว่าอันอย่ามันปิดกั้นเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้แปะให้น้อง
ช่องกินกับแพทช่องกินกับพลอยจ้ะพี่น้องค่ะ อืมจ้ะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจและการติดชมจ้ะพี่น้องค่ะ
แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ โอ้ยแบบประเภทกับหูพายด้วยล่ะ
ห้วยไผว่าบ่เผ็ดด้วย <laughs> เจ้านั่นล่ะมากินแล้ว แล่นหาน้ำอืม
ปากบ่ลกๆจ้ะ
อืม
กรุบกรุบ
อืม แซ่บโพดเนาะ อืมแล้วแก้วก็ดีนะ <laughs> น้องคะ
มีขวดเดียวจ้ะ
อารุ่นจะมาหาสื่อขวดหน่อยมาแบบนี้เนอะ <laughs> ซื้อมาเป็นถังเลย
อย่างเราไม่ได้กินอะไรล่ะ
อืม อืม
แล้วบ่ซื้อมาไว้ คือว่าปวดขวดใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวได้น้ำซีนี่
ทิ้งลงเลยนะค่ะ
ขนาดแช่น้ำยังกรอบอยู่เนาะ เป็นนวลมากสิมันตอนพอดีคำ
แซ่บเนาะ
อันนั้น น้องเทียมันตอนไงเนาะแบนเท่ายางกรอบปากมันสิมันไปถึงเหงือกมันบาดมันพี่น้องอันนี้มันเป็นพอดีอืม เวลาเคี้ยวก็
ก็ต้องติดต่ออยู่พี่น้องค่ะอยากเอามาขาย
แซ่บอ่ะ
มันไม่เหม็นหืนเลย
จ้ะ มีแต่ความแซ่บ
มีหลายขนาดแต่ว่าอันนี้แพทสั่งมาขนาดใหญ่
นัว กรอบ อืม น้ำใหม่แซ่บจับ มาเด้อจ้ะพี่น้องคะได้หยังกินเนาะ คิดฮอดเด้เนาะจ้ะ
จะว่าแคบหมูก็ไม่ใช่มันคือกากหมู หรืออันเดียวกัน กากหมูทอด
กาง กางหมูแคบหมูเจ้าข่อย ข่อยเอื้อนเป็นอันเดียวกันเด้แม่นบ่พี่น้องคะ กากหมูกับแคบหมูอันเดียวกันบ่ <laughs> แม่นว่านกะย่ามไปซื้อ เอื้อนแคบหมูอยู่ย่ามมาฮอดบ้านก็ว่ากากหมู
กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บด้วยเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ
ง่ายสบายสบายนะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บๆเนาะ
กรอบ
ทำไมแค่แข็งอ่ะ
หน่อไม้สดเอามาต้ม แกงบ่เบิด เก็บกินกับตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะ
คุณนันแจง
ซาวบาทได้แบบได้หลายคัก อั่น หน่อไม้แหม
ยามนี้หน้าฝนเด้อลูก หน้าฝนหน่อไม้ออกเยอะ
อืม
ซาวบาทก็จะได้เยอะหน่อยนะจ้าพี่น้องค่ะบ่แม่นบ่คือยามมันอึดมันอยากอะ เพิ่นให้หลายมันหลาย
มันบ่อึดกินเนาะ
อืม หากระดูกอ่อนหมูพี่น้องค่ะ ยังกรุบๆดีเดียว แค่จะอยากผิวดีวะ
ยังกินมะเขือเทศบ่
จะอยากผิวดีคือข่อยปะ
กินมะเขือเทศบ่
จะอยากผู้งามคือข่อยปะ
บอกให้พอแล้ว
อืม อืม มะเขือเทศหลายๆเจอผู้งามคือข่อย
เฮ็ดเบิดตั้งหลายยังสิมาอยากให้ผู้งามคือคนบ่ได้เฮ็ดอยู่บ่
ว่า เจ้าไม่ได้ทอข่อยพ่อเครื่องนี่ <laughs> น้องพี่น้อง
มันต้องงามกว่าคนบ่ได้เฮ็ดตั่ว
ถามพี่น้องเบิ่งรถเราบ่สิอยากเดี๋ยวพี่น้องสิบอกกับพี่น้องเบิ่งคลิปจบอ่ะ ถามพี่น้องเบิ่งรถ จังได๋สิมาเอา คันมันข่อยอายุสามสิบสี่ปีซ้ำเจ้าข่อยก็สิบ่งามกว่าเจ้าบ่ยายแต่นี่ข่อยก็งามซ้ำเจ้าอยู่ <laughs> เนาะพี่น้องค่ะ
เจ้าอาจสิแบบว่าขึ้นกล้องก็ได้
เรียกว่าเถอะขอถ่ายรูปบ่คืนดอก
ตัวจริงไผอาจสิไปดูอาจข้อยสิสวยกว่าเจ้าก็ได้ตัวจริง
เจ้าถามพี่น้องสิเห็นหน้าข่อยโลดตัวจริงอ่ะ เพิ่นวาจั่งซี้ล่ะ
เขาเพิ่งเขาเจ้าบ่ทันได้เห็นหน้าข้อย
พี่น้องวาจั่งซี้ล่ะแพทย์ แม่นวล บัดในกล้องคือหน้าใหญ่นะ บัดตัวจริงคือหน้าน้อยๆงามๆแท้ปะนะแพทย์
กล้องมันซูมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันเลยคือหน้าใหญ่ซื่อๆบ่แม่นบ่แม่นอ้วนเดะ
อืม จับ
เราซูมให้อาหารมันดูใหญ่จ้ะ
หน้าได้ใหญ่นำ
คนก็เลย คนก็เลยใหญ่ไปนำ
ใช่ตัวจริง หน้าน้อยหน่อยพี่น้องค่ะ
อื้อหือ ให้คนเห็นนำบ่อะ
แกงน้องแพท
อย่าหาเว้าเอง
บ้าพี่น้องบ่กล้าว่าเจ้างามกว่าข่อยดอกเจ้ารวดถ้าเบิ่งพี่น้องสิเมียนมา
แต่ขนาดอันนี้แต่งหน้าเดะพี่น้อง แต่ว่ามันมันคือแบบหน้าสด มันคือแบบซีดๆจัก
เนี่ย ข่อยบ่ได้แต่งเลยเนี่ย
บ่ได้แต่งหน่อยบ่ แต่สีหน้าบ่สดเท่ายายนวล
อืม กับ กินเลยพี่น้องบอกว่าคลิปจานโพดนั่นเนี่ยเอาไปกินมา
ว่าแม่คลิปสั้นน่ะลงเรียวเด้อพี่น้องค่ะ
เป็นอย่างเบื้องอันนี้แหละเงาเงาเงากันนี่
เมื่อ เพิ่นเห็นคลิปอ่ำลงเรียว
อืมน้องใหม่กินเบิด
เพิ่นเลยว่าสั้น เพิ่นบ่เห็นคลิปเต็ม
อืม
เอาละค่ะพี่น้องค่ะมันก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินบะสุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ